เทวดาคือจิตคน ฝึกฝนจิต มีหลายหัวคือคิด ได้รอบด้าน มีหลายมือคือขยัน หมั่นทำงาน มีจิตวิญญาณบันดาลดล ด้วยตนเอง เทวดา สวรรค์ นรก แม้ที่สุด นิพพานก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ โลกภายนอกกว้างไกลใครๆรู้โลกภายในลึกซึ้งอยู่รู้บ้างไหม จะมองโลกภายนอกมองออกไปจะมองโลกภายในให้มองตน สิ่งปลูกสร้างงามสวย ช่วยสืบสาน สร้างชีวิต จิตวิญญาณมิหล่นลานเร่ง สร้างนิยามความอบอุ่นเป็นกันเอง สร้างบทเพลงพระนิพพานบันดาลใจ สิ่งปลูกสร้างดีๆเดิมๆบ่งบอกถึงความวิจิตร บ่งบอกถึงความอ่อนโยน คนเราใจเย็นจึงจะสร้างงานที่ประณีตได้ใจเย็นจึงเป็นสุข ใจร้อนจึงเป็นทุกข์ โปรดจุนเจือเรือสำเภาของเก่าก่อน โปรดอาทรเรือเถิดหนา กลับมาใหม่ โปรดถอยหลังเข้าคลองปกป้องภัย โปรดเห็นจริงความยิ่งใหญ่คนใจเย็น คำว่าถอยหลังเข้าคลองเนี่ย เราจะมองว่าเป็นเรื่องของความล้าหลัง ไม่ทันสมัย ไม่ได้ ในโลกยุคปัจจุบันนี้คลองเป็นทางรอดเป็นทางปลอดภัย เพราะว่าถ้าเราไปบนถนน ยิ่งไปบนอากาศ ความปลอดภัยก็จะน้อย เป็ดเป็นสัตว์ว่ายลอยน้ำสร้างสำนึก คนต้องฝึกความลำบากความยากเข็ญ ห่านเป็นสัตว์คอยืดยาวสืบสาวประเด็น พูดให้เป็นอย่าพูดมากอย่าปากยาว ปากยาว เป็นเรื่องของมิจฉาวาจาหนึ่งในสี่ อันคือปิสุนาวาจาแปลว่าคำพูดส่อเสียด นำความข้างนี้ไปบอกข้างโน้นนำความข้างโน้นมาบอกข้างนี้เพื่อให้คนข้างนี้ข้างโน้นแตกร้าวกัน ย่อมเป็นการทำลายตนเองให้ตกต่ำและมีสภาพเป็นคนปากยาว กวางเป็นสัตว์สวยงามตามธรรมชาติ รับประทานอาหารสะอาด หัวใจสีขาว กวางเป็นสัตว์ไม่กินสัตว์ทุกครั้งคราว สร้างความสาวความสวยจนม้วยมอน โปรดสังเกตสัตว์กินพืชโดยทั่วไป จะไม่มีนิสัยดุร้ายรุนแรง ใครที่อยากจะลดนิสัย ความเร่าร้อนรุนแรงเนี่ย โปรดหันไปรับประทานพืชผักผลไม้ให้มากกว่าการรับประทานเนื้อสัตว์ ดัดสันดานของตนเองย่อมเก่งกาจ ดัดสันดานตนเองฉลาดมิหลอกหลอน ดัดสันดานทนทานทเวศกิเลสนิวรณ์ ดัดสันดานผลาญสันดอนมิใช่แสดง การดัดสันดานเนี่ยก็คือการฝึกอุปนิสัย ฝึกความเคยชินของตนเนี่ย ทำอะไรตามความเคยชินเนี่ย มักจะขาดสติ เพราะนั้นฝืนความเคยชินของตนเอง เพื่อตนเองจะได้มีโอกาสฝึกสติขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจ ล้างป่าช้าในช่วงเทศกาลอาหารเจ งดการรับประทานอาหารเนื้อสัตว์ เพื่อเราจะได้มีชีวิตที่สะอาดสว่างสงบมากขึ้น เจริญธรรม